สำหรับช่วงปลายปีแบบนี้ครับ หลากหลายจังหวัดนั้นก็เตรียมพื้นที่ต้อนรับเหล่านักท่องเที่ยวกันเต็มที่ อย่างจังหวัดเพชรบุรีใกล้ๆกรุงเทพมหานครนั้นครับ ก็ดันแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังอย่างปอดเมืองไทย อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจัดกิจกรรมที่น่าสนใจทุกๆวันเสาร์ยาวไปจนถึงปลายปี ซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดเพชรบุรี ร่วมมือกับเพลาเพลิน และพาร์ทเนอร์เปิดพื้นที่จัดงาน Camping market ตลาดกางเต็นท์ที่จะได้พักผ่อนและก็ช้อปปิ้งเรียนรู้ศาสตร์ต่างๆ ไปพร้อมๆกัน
ตลอดเดือนธันวาคมนะคะของปีนี้ในวันเสาร์ทุกเสาร์เนี่ยทางเพลาเพลิน The Journey นะคะร่วมกับททท.สำนักงานเพชรบุรี แล้วก็ทาง KTC บัตรเครดิตนะคะจัดกิจกรรมเรื่องของแก่งกระจาน Camping Market ทุกๆเสาร์เลย เพื่อที่จะให้เป็นทางเลือกของสายรักธรรมชาติที่เมื่อมาเที่ยวในแก่งกระจานแล้วเนี่ยก็มีกิจกรรมที่จะมาเที่ยวชมที่เพลาเพลินเพราะเรามีทั้งเรื่องของดนตรี เรื่องของการแสดงศิลปวัฒนธรรม เรื่องอาหารอร่อย อาหารพืชผักปลอดภัย มีเรื่องของ wellness ด้วย ในแต่ละเสาร์เนี่ยจะมีธีมที่แตกต่างกันที่2ธันวาเนี่ยจะเป็นเรื่องของอาหาร มี chef's table นะคะ ใช่ เป็นเรื่องของเมนูจากป่า เมนูจากพื้นถิ่นของเพชรบุรี แล้วก็แก่งกระจาน